ครูกบสวัสดีครับลุงเหมืองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย ขโมยเฮ้ยขโมยขโมย ขโมย ปังปอน ปัง โอ้ย
ครูกบ
โอ้ยโอ้ย
ครูกบเรียกรถพยาบาลครับ ครูกบครูกบห้ามขยับตัวนะครับ ครูกบได้ยินผมไหมครับ มองเห็นผมไหมครับ ครูกบเจ็บตรงไหนครับ
สะโพก
เสียงหายใจเคลียร์ดีหายใจเร็วกว่าปกติเล็กน้อย มีเลือดออกบริเวณสะโพก ตัวอุ่น external rotation pelvic fracture ขาสั้นมีปัญหาที่ข้อสะโพก ครูกบห้ามหลับนะครับรถพยาบาลกำลังมาครับ